เส้นนี้คือเส้นที่เราทำไมคะถอยกลับ ถอยกลับคือเส้นตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้เราเดินถอยกลับคือเส้นที่เป็นเป็นแนวพอเป็นแนวเสร็จเราพลิกให้สุดคือดันให้สุดด้านหน้าเหมือนเส้นนี้เราถอยกลับดันให้สุดมันก็เลยจะเป็นเกลียวเห็นไหมคะเฉียงอย่างนี้ ดึงเส้นนี้เห็นไหมคะถ้าเกิดเราทำสุดเราเส้นเนี้ยเราจะเดินเราจะดึงมันก็จะเกิดเกลียวแบบนี้อ่ะลองทำไปคือเห็นไหมคะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะหนูเห็นไหมคะตรงเส้นนี้ ใช้วิธีการถอยหลังเส้นนี้ดึงดึงแล้วพลิกด้านหน้า เห็นไหมคะให้เกลียวมันสุดมันจะเป็นลักษณะของเส้นทะแยงและตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันมันจะต้องพองเป็นเกลียว นะคะแล้วเส้นนี้มันจะเป็นเส้นของเส้นตรงซึ่ง ผิวลายผ้าก็คือช่องไฟตรงนี้มันจะต้องตั้งตั้งตรงและตัวนี้เส้นทะแยงเราก็ต้องจับตรงนี้เห็นไหมคะมันเป็นเส้นแนวซึ่งเราจะต้องพลิก ให้มันเกิดเกลียวดันให้ทำไมคะ ดันให้ให้สุด เห็นไหมคะ อ่าอันนี้ละอ่าเห็นไหมอันนี้เกลียวมันเกิดอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเราจะต้องทำตรงนี้แล้วก็ดันตรงนี้ให้ทำไมคะ ให้มันสุด เกลียวมันจะเกิดเองแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นเกลียวแสดงว่าเราต้องผิดตรงไหน คือเข็มไม่ได้เห็นไหมคะอันนี้เข็มมันจะเป็นลักษณะตรงนี้เลยเห็นไหมคะมันจะโผล่มาตรงนี้เลยมันก็คือไม่ได้เรื่องของความปลอดภัยเห็นไหมคะตรงนี้มันซ้อนเกยมันจะต้องไม่ซ้อนเกยอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดเราซ้อนเกยแสดงว่าเราต้องผิดอะไรคือตรงนี้เห็นไหมคะ เส้นแล้วตรงนี้จะเป็นเส้นตั้งเลยเส้นตั้งคือเป็นแนวแต่ถ้าเกิดจะดูช่องไฟจะรู้เลยว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันคือเส้นตรงตรงนี้มันจะเป็นร่อง เห็นไหมคะ อ่ะ ทำไปเรื่อยๆยากไหม พอยากอยู่นะคะตอนนี้ครูจะใช้วิธีการเข็มเห็นไหม เข็มมันจะต้องดูว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยถ้าเกิดกัดดีมันก็จะเป็นเกลียวที่ทำไมคะ สวย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเท่ากันเกลียวตรงนี้เราไม่ห่างมากมันก็เกิดการ ทำลายเกลียวที่ทำไมคะ เท่ากันเช่นถ้าเกิดเราจะเอาหกก็หกเราเอาเจ็ดเจ็ดก็เจ็ดคือมันดูช่องไฟแล้วก็สัดส่วนนะคะ ในการทำ เหมือนอันนี้ใช้เจ็ดอันนู้นใช้หกเห็นไหมคะมันจะต้องเป็นร่องแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ทำเป็นร่องแสดงว่าเราพลิกเกลียวยังไม่ได้ เราลองดูซิว่าเดี๋ยวเราถ่าย รูปผลงานของเราตรงนี้ว่าเราเริ่มทำตรงเนี้ย ทำไมเราได้ทำขนาดนี้มันจะสวยมันเกิดจากอะไร หนูขึ้นฟ้าไหม อุ้ยเห็นไหมขึ้นฟ้าไหม อ่ะ เห็นไหมขึ้นฟ้าไหมเราทำไปเราต้องดูด้วยระดับอะไรสายตา ใช่ มันไม่ได้ทำง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเทคนิคเราจะไปได้